อ้อยสุพรรณห้าสิบนะครับเพื่อน <coughs> ตัดไว้นะครับ อย่างนี้ยาวๆแบบนี้เพื่อนๆนะฮะ ไว้สำหรับเป็นท่อนพันธุ์ในการปลูกนะครับ ถ้าเพื่อนๆสั่งมาเราก็จะตัดให้พอดีกล่องนะครับ ส่งให้เพื่อนๆไปนะ ปลายๆอย่างนี้เกิดดีนะครับเพื่อน ได้อยู่แล้วนะ นี่ครับปลายๆอย่างนี้เกิดดีมาก ถ้าฝังอย่างเงี้ยเกิดเลยครับ เดี๋ยวไว้ฝังที่เรา ส่งให้เพื่อนๆก็เดี๋ยวจะช้ำไปนะครับ อย่างนี้เอาไว้ปลูกเองครับผม ท่อนโคนท่อนปลาย กลางๆตาสวยๆ ส่งให้เพื่อนๆไปครับ เหมือนตาช้ำเลย ตาช้ำเป็นหนึ่งตาครับ ตาช้ำไม่ปลูกเอง แถมให้เพื่อน <coughs> ไว้ปลูกครับ อ่ะวันนี้นะครับ ก็ <laughs> ผิดกล่องครับ ขอถุงด้วยครับ